สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่ยิปซีพร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ประจำวันที่หนึ่งนะครับถึงสิบห้านะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แต่เราจะมาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกับครูณัฏฐ์เลยนะครับว่าดวงชะตาของ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ย ในช่วง สิบห้า วันนะครับมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และเช่นเคยครับ คลิปแรกของเดือนนะครับ ก็ จะมีเรื่องของการปรับ เปลี่ยนเสริม นะครับดวงชะตาด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับของคนวันอังคาร ทำแบบนี้แล้วจะทำให้คนวันอังคารเฮงและปังได้ในเดือนนี้นะครับ ต้องรอรับชมนะครับตอนตอนท้ายคลิปนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่แล้วก็ สลับไพ่ไป พร้อมๆกับกับครูณัฏฐ์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่พร้อมๆกันเลยนะครับสิบใบเช่นเคยนะครับ ตามสไตล์และวิธีของครูณัฏฐ์นะครับ แบบ Celtic Cross นะครับอ่ะ แล้วก็กรีดไพ่แล้ว เราเลือกไพ่กันเลยนะครับ ใบที่หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ ห้า หก เจ็ดครับ แปด เก้า และใบสุดท้ายครับ ใบที่สิบอ่ะละครูณัฏฐ์ได้แล้วครับสิบใบ เราจะมาเปิดไพ่แล้วก็ฟังคำ พยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร นะครับ ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ มาดูกันเลยครับว่าคนที่เกิดในวันอังคารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้มาใบแรกเลยนอกจากว่า คนวันอังคารนะครับ การงานยังดีอยู่นะครับ แต่มาจากการขยันนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับอาจต้องเดินทางเรื่องของการทำงานก็ได้ นะครับ ไปติดต่อไปประสานงาน ไปเจรจาไปพูดคุยต่างๆนะครับ แต่ว่ายังให้ผลที่ดีนะครับกับกับคนในวันอังคารอยู่ นะครับ ผู้ใหญ่นะครับยังให้การเมตตานะครับกับคนวันอังคารครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะครับ หรือว่าบุคคลที่มีอำนาจมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในด้านของความรักเนี่ยคนวันอังคารอาจจะเหงาหน่อยหนึ่ง นะครับ อาจจะดูเหงาเหงาอาจจะดูเปล่าเปลี่ยวสักนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะความห่างไกลกันในช่วงนี้หรือเปล่า นะครับ หรือ เป็นเรื่องความรักที่ไม่ค่อยหวาน นะครับ หรือว่าอาจ จะมีปัญหาที่ต้องปรับความเข้าใจกันก็ได้ ที่ต้องมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจกันนะครับ ก็แสดงว่าความรักของคนวันอังคารเนี่ยตอนนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก นะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ต้องกังวลใจนะครับ ส่วนด้านการเงินนะครับของคนวันอังคารนะครับ ยังยังมีการเงินที่ที่ดีอยู่นะครับ คือยังมีเข้าและยังออกด้วยเช่นกันนะครับชาวคนวันอังคารยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับในวันอังคารนะครับ ครูณัฏฐ์ก็ยังต้องเตือนครับในเรื่องของการงานถึงว่าการงานจะดีมีการเดินทาง มีการติดต่อประสานงานที่ดีแต่ต้องระวังความขัดแย้งกันภายในองค์กร นะครับ อาจจะเป็นการขัดแย้งกันทางด้านของคำพูดก็ได้ความคิดไม่ตรงกันก็ได้อาจต้องค่อยๆคุยกันนะครับค่อยๆปรับตัวกันนะครับ แล้วก็คนวันอังคารนะครับ การงานครับยังดูว่ามีงานเยอะอยู่ในช่วงนี้นะครับเดินทางด้วยทำงานด้วยไม่รู้ว่าคนอังคารทำงานกี่อย่างกันในช่วงนี้นะครับหรือถ้าเกิดทำงานอย่างเดียวต้องว่าตอนนี้หน้าที่ หรือว่าความรับผิดชอบอาจจะมาเยอะทีเดียวหรืออาจจะเร่งยอดอยู่ก็ได้ นะครับถ้าเป็นอาชีพในกลุ่มที่เป็นการตลาดนะครับหรือว่าการขายอาจต้องเร่งยอดหน่อยงานจะเยอะนิดหนึ่งนะครับทำให้คนวันอังคารที่นี่ อาจต้องอึดอัดหน่อยนะครับกับเรื่องของของการงานด้วย นะครับถึงจะดีก็เถอะแต่ว่าอึดอัดอาจต้องทำเยอะทำมากนะครับความรักเช่นกันนะครับอย่างที่คุณอาบอกไปแล้วนะครับช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับคนที่รักได้ นะครับมีปัญหาต้องทำให้วันอังคารต้องรู้สึกว่าอึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจนะครับแต่ว่าแก้ไขได้ครับด้วยการพูดคุยกันนะครับใช้เหตุผลนะครับใช้เหตุผลในการมามามาเจรจามาพูดคุยกัน นะครับแล้วก็อ่ะทางด้านสุขภาพครับของคนในวันอังคารยังต้องแต่ว่าตอนนี้ในช่วงนี้เลยนะครับวันอังคารต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพคือปัญหาเรื่องของระบบน้ำนะครับระบบน้ำระบบของเหลวภายในร่างกายระบบเลือดก็ได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของผื่นคันนะครับผื่นคันที่มาจากการแพ้นะครับ หรือว่าคนบางคนอาจจะมีโรคภูมิแพ้อยู่แล้วก็ได้เป็นภูมิแพ้อยู่ช่วงไหนที่มีอาการกำเริบขึ้นมาได้แต่ว่าถ้าเกิดท่านที่ไม่มีโรคภูมิแพ้ช่วงไหนอาจจะแพ้ง่ายนะครับมันจะโดนอะไรโดนฝุ่นหน่อยนึงก็เริ่มมีอาการคันแล้วเป็นผดเป็นผื่นขึ้นมาแล้วนะครับก็ยังต้องยังต้องระวังอยู่สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับอ่ะ เราบอกครบแล้วครับการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักอ้าวเกือบลืมครับการเสริมดวงชะตาของคนวันอังคารนะครับการเสริมดวงชะตานะครับของท่านที่เกิดในวันอังคารหรือคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยประจำประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับคุณแนะนำครับให้คนวันอังคารครับทำความสะอาดหิ้งพระ นะครับจัดใหม่ครับทำความสะอาด อยากยงอยากย้ายมีฝุ่นอะไรก็ทำความสะอาดครับปัดเช็ดถูให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าท่านใดเกิดไม่มีหิ้งพระล่ะ ก็สามารถครับนำองค์พระพุทธรูป นะครับที่มีอยู่ในบ้านเรานี่แหละหรือว่ามีอยู่ในร้านค้าของเรานะครับมาทำความสะอาด นะครับปัดกวาดเช็ดถูนะทั้งตัวหิ้งด้วยนะครับแล้วก็ตัว องค์พระพุทธรูปด้วยเช่นกันนะครับเสร็จแล้วครับก่อนที่ จะนำ ไม่ใช่สิทธิ์นำองค์พระ ขึ้นหรือว่านำองค์เทพทำความสะอาดหิ้งเสร็จแล้วเนี่ย ให้ถวายครับถวายน้ำน้ำสะอาดนี่แหละครับถวายน้ำแล้วก็ดอกไม้สีขาว นะแล้วก็ขอพรได้นะครับก็จะทำให้สิ่งที่ติดขัดอยู่นะครับในเดือนนี้เลยมิถุนายนนี้ของคนอังคารจะลื่นไหลไปได้นะครับจะทำให้ให้ผ่านพ้นไปได้ลื่นไหลไปได้ นะครับอ่ะก็ จบไปเรียบร้อยครับกับคลิปของคนในวันอังคารนะครับก็ครูณัฏฐ์ก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูณัฏฐ์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ครูณัฏฐ์นะครับในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามครับชมคลิปต่อไปของครูณัฏฐ์ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ